เริ่มค่ะ
เฮ้อ
ดับให้ได้นะ ดับให้ได้นะ ดับไม่ได้ท่าไหนแน่จริง โอ้โอ้ได้แล้ว
ดับไปหนึ่งแล้วนะ ดับอีก ดับอีก ดับอีกลูก โอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ดับอีกแล้ว ดับอีก ดับอีก
เอาคอยสิรับบ่ละเรียน
เอาโอ้ยไม่ติดหยังเต้นเดียวเถอะเนี่ยเมีย
ไป สู้ติสู้ติเรียน
สู้ปะ สู้ปะเอาเห็นปะเอาสู้ตีสู้ตีสู้ปะสู้ปะแปรสู้อยู่ติ
อืมเอา ไปสิลูก
โอ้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 
มาเออเห็นไหมเห็นไหมเอาดับเลยลูก ดับไปเลย ดับไปเลย ดับไป ดับไปเอ
เอาออกหน่อยนะคะอันไหนไม่ดับเอาฟิล์มกรองของเราออกหน่อยนะ
อ
โอ้โอ้
สู้ติเรียน
สู้ติเป้
เออ
สู้ปะฮะสู้ปะ
บ่ เงือ
ฮะฮะ
อ้าวประดับของเขาเสย
ดับปะ
เงือ
ดับบ่
เงือ
ดับติ
เงือ
ดับ ดับลูกดับ ดับเลย เอาไป
ใจเย็นค่ะใจเย็น
ดับเลย
เอาให้หมด เอาให้หมด
โอ้เล่นยากเด้อเรียนเลยข่อยคือสิบ่สู้เจ้าละเรียน
ดับ
ไปเหลืออยู่สาม
เร็ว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 
ตายบ่ต้องเรียนเจ้าเรียนจักอัน สู้ติเรียน
ดับไหมลูก ดับไหมเด่นดองดองใส่ไปหยัง คือบ่ดับ เออสละ เอาเลย ดับแบบนี้เลย อ่า ไป เอาเลยเนอะดับไหม
เจเลียเลงอันกลางก่อนดีกว่าค่ะ มันจะได้มีอันข้างมายายแป้กรรมการเติมหน่อยค่ะ เติมของ
ของกำลังขาดค่ะป๊อดก็กินยากเถอะหน่อยๆนี่ ไปดับหอดของท่องเรียนบันโหไปดับของเพื่อนเฮ็ดหยัง
หืมหืม
เอ้า
โอ้ยยายแป้เหลือดวงเดียว
สองค่ะ
สองเหรอคะสอง
ค่ะ
โอ้อันนี้มันบัง โอ้ยายเลี่ยนเหลือสาม
เหลือหนึ่งนะคะ อ้าวตำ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 
ก่อนดูก่อนนะคะ โอเค อันนี้หมด อันนี้ยังไม่หมดโอเค
อันนี้เหลือสามดวงจ้า
ยายแปรชนะนะคะ
ค่ะ เอามันอวก
กลับเลยค่ะ โอเคไปเราไปลุ้นรางวัลกันเลย
โอเคไป โอ้ตัวสิได้กินมันกินยากแท้เทียนแหมมันละบ่คือ Happy Birthday เนาะ
อืม
มาค่ะ
อืมค่ะ
แมนไปเธอ
เริ่ม
ไป
เอา
ไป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 ปั๊บปั๊บปั๊บเรียนยากวันนี้พันมามาหลายมือแล้วเด้อเอาพันมาหน่อย
มามาละมา
พันมาหน่อย มาตายแต่ยี่สิบบาทเออใครอยู่ได้ลอยอยู่โอ้ยต้องเรียน
ได้รอยอยู่ อาไปอืมมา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 บอ
ตึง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 นะปั๊บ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 
มา มามาละมามาบอมาเฮ้ยแตกอืมผ่านมาเลยนะ แตกแล้วนะจ๊ะเธอ
มาสร้างแย่งเดี๋ยวนะ
ยอมแพ้มีโอกาสครั้งเดียว
นี่แหละเขาว่า
เอาเป็นเอาตายผู้แพ้
ชนะ เออแพ้ชนะเขาว่าไม่สำคัญเขาก็ว่าสำคัญที่คนหมานหมานหรือเปล่า
ได้สั่งมาพันหนึ่ง เจะของได้ลอย